สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรสืบสาเลขที่สี่ชั้นม หกทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดา ขวนขวาย เลขที่หกชั้นม หกทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฮานาแสนศักดิ์เลขที่แปดมหกทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภกาวัฒนวันเลขที่แปดชั้นมหกทับสามค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลุ่มเราจะพาไปชมเศรษฐกิจพอเพียงของคุณยายกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อยายติ๋ว
อ่าจุดเริ่มต้นที่ยายเริ่มทำตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรคะ
ยายก็ปลูกทุเรียนปลูกเงาะนั่นเนี่ยที่มันอยู่ห่างยายก็ปลูกพวกมะเขือพวกพริกพวกผักทุกชนิดที่ว่ายายพอขายได้กินได้ ยายก็พอเหลือกินยายก็เก็บขาย มีพ่อจะอม
แล้วยายได้อะไรจากการปลูกพืชผักสวนครัวคะ
ก็ได้นิดนิดหน่อยหน่อยผลผลิตที่เรานาเอาข้าวน้ำค่ายาค่าอะไรก็ได้ไปนิดหน่อยหน่อยได้ได้ของอะได้
สถานที่แรกที่คุณยายจะพาเราไปนะคะ ก็คือเล้าไก่ เล้าห่าน และบ่อเลี้ยงปลาค่ะ
แบบแพงอะ
เอ่อยายเลี้ยงมานานยังคะ
เลี้ยง เลี้ยงมานานแล้วเลี้ยงมาเป็นปี เลี้ยงมาตั้งก็เริ่มทำสวนก็เลี้ยงมาเรื่อยนะทั้งไก่ทั้งห่าน
แล้วคุณยายในบ่อปลานี้มีปลาอะไรบ้างคะที่ยายเลี้ยง
ยายปล่อยปลานิล ปลานิลอย่างเดียว
และนี่นะคะก็คือบ่อปลาที่คุณยายเลี้ยงเอาไว้นะคะ จะเป็นปลานิลที่คุณยายเลี้ยงไว้เพียงชนิดเดียวค่ะ
และนี่ก็จะเป็นข้างๆบ่อปลานะคะ คุณยายก็จะปลูกพืชหลากหลายชนิดเลยค่ะ ก็ผสมผสมกันไปเล็กๆน้อยๆ
อย่างเช่น มะเหมี่ยวนะคะ แล้วก็จะเป็นทุเรียน เป็นมะปี๊ดแล้วมีตะลิงปิงด้วยนะคะ ข้างหลังสุดก็จะเป็นกระท้อน มีเงาะ มีมังคุด มีกล้วยหลากหลายเลยค่ะ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
สถานที่ต่อไปนะคะ จะเป็นสถานที่ที่คุณยายเนี่ยได้ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
และนี่นะคะก็คือพื้นที่ที่คุณยายได้ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าในพื้นที่แห่งนี้คุณยายได้ปลูกอะไรบ้าง ไปกันเลย ทุกคนรู้ไหมคะว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือฝรั่ง
อันนี้ก็คือ
และในส่วนของคุณยายนะคะ ยังปลูกต้นฝรั่งไว้ด้วยค่ะ
ต้นฝรั่งที่ออกผลแล้ว คุณยายจะนำถุงมาหุ้มลูกฝรั่งไว้เพื่อป้องกันแมลงมาจิกกินค่ะ
ค่ะ ในพื้นที่บ้านของคุณยายนะคะ ไม่ได้มีการแบ่งสัดส่วนไว้อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะตัวอย่างเช่นนะคะ พื้นที่นี้ค่ะ แต่ก่อนนะคะเป็นป่าหิมพานต์แต่ว่าช่วงนั้นน่ะได้ราคาที่น้อยแล้วก็ผลผลิตที่ไม่ได้มากค่ะ
และคุณยายนะคะได้ตัดสินใจที่จะโค่นมะม่วงหิมพานต์ออกนะคะ มาเปลี่ยนมาเป็นผลไม้ยืนต้นเช่นต้นเงาะค่ะกระท้อนและทุเรียนที่เราได้เห็นกันไปนะคะ แล้วก็จะมีต้นลำไยตรงนู้นค่ะ ข้างหลังเรานะคะ ก็คุณยายก็จะได้ผลผลิตตรงนี้ไปขายค่ะ
และนี่ก็คือหน้าร้านของคุณยายนะคะ นอกจากคุณยายจะเก็บผลผลิตไว้กินเองแล้ว ยังนำมาขายไว้ที่หน้าร้านอีกด้วยค่ะ
ทางสายกลางนะคะ สามห่วงสองเงื่อนไขค่ะ หนึ่ง พอประมาณ ใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ ปลูกพืชผสมผสาน เช่น พริก ต้นมะเขือ กล้วย ฝรั่ง เป็นต้นค่ะ สอง มีเหตุผล วางแผนผลผลิตเพื่อกินเองก่อน เช่น ปลูกผักสวนครัวไว้กินในบ้านก่อน ส่วนที่เหลือให้นำไปขาย สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี เลี้ยงไก่ ปลา เพื่อมีอาหารโปรตีนกินเอง และลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ไม่พึ่งพืชอย่างเดียว สอง เงื่อนไข หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง รู้จักหลักการเกษตรพอเพียง ขายผลผลิตส่วนเกินให้ชุมชน สร้างรายได้เสริม คิดก่อนทำ ไม่ลงทุนเกินกำลัง ค่อยๆเริ่มจากขนาดเล็ก ทดลอง ปรับปรุงก่อนขยาย สอง เงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต มีสติปัญญา ขยันอดทน แบ่งปัน ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่ใช้สารเคมีอันตราย คำนึงถึงสุขภาพครอบครัวและผู้บริโภค ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ขยันดูแลพืชและสัตว์ทุกวัน มีความพยายามสม่ำเสมอ จนสามารถพึ่งพาตนเองได้ รู้จักประเมินความเสี่ยง ไม่ขยายกิจการจนมากเกินไปค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ